วัสดีค่ะ อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะคะ สมาชิกแฟนเพจนะคะ อานนท์เครนทุกท่าน วันนี้นะคะแอนมีรถนะคะที่พร้อมส่งมอบเนี่ยประมาณ ห้า คันด้วยกันเนาะพี่ดำเนาะเออที่ที่ทำเสร็จออกมาจากอู่ติดตั้งแล้วก็เก็บความเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็มีบางคันที่เก็บเสร็จบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหกเอ่อเป็นสิบล้อฮีโน่เมกานะคะ ตัว เอฟ แอล หนึ่ง เจ ค่ะ ตัวนี้ก็จะติดเป็นเครนใหม่ป้ายแดงนะคะหกตันห้า สี่ตอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครนใหม่กัน อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นเครนใหม่ป้ายแดงหกตันห้า สี่ตอน ส่วน กระบะนะคะ กระบะพื้นที่การใช้งานเนี่ยก็ยาวอยู่ที่หกเมตรห้าสิบเนาะหกเมตรห้าสิบแต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งฟังก์ชันพิเศษ เพราะปกติเราจะห้าสิบเซนป่ะเนาะห้าสิบเซน
ห้าสิบ เหลือสามสิบ
อ่า ตัวนี้ฟังก์ชันพิเศษคือลูกค้า request มาว่าสูงสามสิบ
เหลือสามสิบ
สามสิบเซนนะคะ
ลูกค้า
ใช่ อันนี้คือลูกค้ามาดูตอนที่แบบรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแบบสภาพเดิมๆ ก็คือมาเลือกรถแล้วก็เลือกเครนลูกค้าเจาะจงมาเลยว่าต้องเครนตัวนี้เท่านั้น
ใช่
เพราะงานหนักงานโหดใช่ไหมพี่ดำเอองานหนักงานโหดต้องตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นรถสิบล้อฟังก์ชันการใช้งานตามลูกค้าเลย อ่าภายในก็สวยค่ะเดี๋ยวลองลองมาดูภายในนะคะ ภายในก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงติดจออ่าตัวนี้รู้สึกจะเป็นเก้านิ้วนะคะ เป็นจอวิทยุ นะคะตัวนี้ภายในก็เก็บให้เรียบร้อยเลย เรามาดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไป อ่าคันที่สองตัวนี้ก็เป็นหกล้อนะคะฮีโน่เมกาค่ะ ตัวสองร้อยสิบสองแรงนะคะ ตัวนี้ติดเครนอะไรคะพี่ดำ
ตอน
อ่าเป็นเครนยูนิคห้าตันนะคะห้าตันสามตอนค่ะ ตัวนี้เป็นเครนญี่ปุ่นแท้นะคะ เรานำเข้าเครนเนี่ยญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ก็มาติดตั้งแล้วก็ทำสีให้ใหม่ เอ๊ะตัวนี้รู้สึกจะเป็นสี่ตอนนะคะพี่ดำ สี่ตอนค่ะ อ่า ขอโทษทีเป็นสี่ตอน ยูนิคห้าตันสี่ตอน นะพี่ดำตาไม่ดีค่ะ ตาไม่ดี <laughs> ตาไม่ดีนะคะ ก็อ่ากระบะตัวนี้ก็เหลือพื้นที่การใช้งานเนี่ยหกเมตรสามสิบ ภายในก็เก็บให้สวยงามแน่นอน แต่ว่าฝาข้างตัวนี้เป็นฝาข้างเออสเปคมาตรฐานทั่วไป ฝาข้างก็จะสูงห้าสิบเซนเนาะเออห้าสิบเซน นี่ก็ภายใน
ยาวหกเมตรสามสิบ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูคันข้างๆคันข้าง
ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูคันข้างๆนะคะ ฮีโน่เมกาสองร้อยสิบสอง แรงค่ะ ติดเฮียบศูนย์เก้าสามนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวขยุ่ม
ตัวนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษคือมีติดตั้ง
ใช่ค่ะมีตัวขยุ่ม
ตัวขยุ่มให้ ตัวขยุ่มเหล็ก ตัวนี้ก็เป็นเฮียบสามตันนะคะ เป็นเฮียบพับ
ศูนย์เก้าสามครับ สีดำมีที่นั่งข้างบนเสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน สวยครับกระบะหกเมตรสามสิบเหมือนกัน
แล้วก็ฝาข้างสูงห้าสิบนะคะ ค่ะ แล้วดูภายในนะคะ
สวัสดีครับผมอ้าวเดี๋ยวนี้ครับอีซูซุนะครับผม สิบล้อนะครับกระบะหกเมตรสามสิบติดเครนสามเจ็ดศูนย์ครับ ดูภายในได้ครับภายใน
สามเจ็ดศูนย์ก็เป็นสามตันเจ็ด
ดูด้านนี้มั่ง สามตันเจ็ดนะครับ
ตัวนี้กี่ตอนนะพี่ดำ
ขาเหลี่ยมนะครับสามตอนครับ ภายในสวยครับ พร้อมใช้งานเลยครับสวยๆ
ตอนมาก็ลูกค้าก็มาจองตอนสภาพเดิมๆเลย
ใช่ใช่แล้วก็มาเก็บงานเรียบร้อย
แล้วก็เลือกเครนเลือก
เลือกเครนกระบะ
รอเราติดตั้งกระบะ
ใช่
ก็มีอีกคันนึงคันนู้นเลยค่ะ
สวยหมด สีน้ำเงินนะ
อันนี้รอเก็บความเรียบร้อยค่ะ อ่า วันนี้เราสามคนนะคะก็พาเพื่อนๆมาดูรถที่กำลัง
สิบล้อ
รอส่งมอบขอขโมยไมค์หน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยินนะเราสามคนค่ะก็พาเพื่อนๆนะคะมาชมรถที่กำลังส่งมอบนะคะทุกคันที่ที่เราแนะนำไปเนี่ยก็คือว่าลูกค้ามาจองตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งหมดห้าคันเลยสภาพเดิมๆแล้วก็มาเลือกเครนเออแล้วเราก็มาเก็บ
ภาพเดิมๆเก็บเรียบร้อย แล้วลูกค้าก็มาเลือกเครนเอง
ใช่ใช่ทางนั้นนะคะยังไงก็แอนก็ขอฝากอ่ะรถทั้งห้าคันนี้นะคะซึ่งจะบอกว่ามีเจ้าของมาแล้วทุกคันค่ะ <laughs> ฉะนั้นนะคะถ้าจะรอคันใหม่อ่ะก็ให้เพื่อนๆอ่ะแวะเข้ามาดูนะคะกันได้ที่เต็นท์รถอานนท์เคนนะคะกมหกสิบสี่ค่ะสามารถโทรสอบถามรายละเอียดนะคะเดี๋ยวแอนขึ้นลิงก์ให้ข้างด้านล่างนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมสวยหมดทุกคันครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
ครับผม
ย